โอเคครับผมนี่คือวันที่สี่การเดินทางของเรานะครับ วันนี้ก็จะขึ้นยอดเขาฟานซีปันเนาะแล้วก็ไปคาเฟ่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆโอ้โหดูอากาศดิ มาแบบเจอมงเจอหมอกครับ เนี่ยครับหมอกยังไม่พอฝนอีกต่างหากค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วจะเห็นอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่าหน้า ซันพลาซ่าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวหาตั๋วขึ้นไปข้างบนกันนะครับ แต่ดูจากรีวิวแล้วเขาบอกว่าถ้าขึ้นไปอ่ะก็โอเคมันอาจจะมีโอกาสได้เห็นนะ เพราะว่ามันสูงจนทะลุพวกเมฆพวกหมอกอะไรพวกนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ เนี่ยครับประมาณนี้บอกเลยว่าผมใส่เสื้อมาเนี่ยครับสามชั้นเลย โอ้โหคิดผิดมากๆครับไอเราก็คิดว่าเอ้ยเจ็ดองศาแปดองศาสิบองศาแหมอย่างกับตัวเองเคยอยู่เมืองหนาวเนาะแต่ที่ไหนได้ก็โอ้โหโคตรหนาวครับโคตรหนาวโอเคเดี๋ยวขอขึ้นข้างบนก่อนนะครับ นี้เราก็อยู่ในสถานีแล้วเนาะก็ได้ตั๋วขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วจะเห็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้มันก็เป็นเต็มวันวันสุดท้ายของเราแล้วก็มันยังไงมันก็ต้องขึ้นเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ค่าตั๋วไปกลับรวมเบ็ดเสร็จแล้วสองคนเนาะก็ประมาณสองล้าน สองล้านสี่แสนสี่หมื่นดองครับ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบ สี่พัน เลย โอ้โหนะไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วก็ต้อง ลุ้นเอาแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามแค่ไหน จะไปสัมผัสอากาศหนาวที่แบบตัวเลข สาม องศา สอง องศาครับ ไปดูกันว่ามันจะหนาวสะใจแค่ไหน ก็คือทริปนี้ของเราเนี่ยก็เราตั้งใจมาตรงนี้เป็นจุดหมายของเรายังไงก็ต้องขึ้นแหละ ถ้ามาแล้วไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าผมดูคลิปของ น้องพลอยปิกาพลอยเนาะ ก็เขามาประมาณปลายปีที่แล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาปิดปรับปรุง โอ้โห คนนั้นเขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลแน่มาแบบ มาทำแบบตั้งไกลแต่ว่ามันปิดปรับปรุงเงี้ยเขาไม่ได้ขึ้น แต่ว่าไหนๆเรามาถึงทั้งทีเราก็ต้องขึ้นไป ไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง เราก็ต่อแถวรอขึ้นกระเช้าอยู่นะครับ โอ้โห บรรยากาศข้างนอกครับ ลมเข้ามาเต็มๆ ที่ผมพูดว่าหนาวบ่อยๆเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าโอ้โหอากาศมันหนาวจริงๆครับ มันหนาวแบบที่เราไม่เคยเจอครับ ภาษาคน คนบ้านนอกอะเนาะก็คือแบบ คนที่อยู่แบบ ไทยตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยสัมผัสอากาศหนาวอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือมันหนาวมากครับ หนาวแบบหนาวสุดๆเลย โอ้ นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นกระเช้าแล้ว ทำไมมันดูมี ละอองน้ำมีหมอกมีอะไรแบบคลุมๆอยู่ก็ไม่รู้ ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่านะ ก็โอเค นะ เดี๋ยวผมขอลอง ลองเช็ดเช็ดดูสิ อ๋อ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ เห็นอยู่นิดนึงครับ มันก็จะไหลช้าๆแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ นะครับ เรา ว้าว เราขึ้นมากันมีผมแล้วก็
With a three-row
แฟนนะครับ แล้วก็ อีกสองคน
allowing on the
ค่อนข้างที่จะโล่งมากๆเลย แทบไม่เจอใครเลยเนาะ <laughs> เขาขึ้นไปก่อนแล้วมั้ง เรา เราขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงรถรางเนี่ยก็เจอ
Serene
เจอ โอ้ย เร็วแล้ว เร็วแล้ว โอ้โห ก็ เราเจอแบบ
which holds two Guinness World Records.
มีคนไทยเนาะ คนไทยแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
The longest three-row cable car system in the world at six thousand two hundred ninety-two meters,
ก็คือไม่ ไม่ต้องกลัวเหงานะครับมาซา ปาคนไทยเยอะมาก แต่ว่า เราก็ ต้อง นะ
and second, the largest ascent between the departure and arrival station,
อยู่ใคร อยู่มันเนาะเคารพซึ่ง กันและกันนะครับยกเว้นแบบมีคนมาถาม ทางโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เรา ก็
measuring one thousand four hundred ten meters of vertical altitude.
ถามเขา เขาถามเราคนไทย ไปไหนมาไหนอัธยาศัยดีครับ
The system was designed and installed by the world-renowned Austrian manufacturer Doppelmayr.
อยากบอกว่ามองไม่เห็นอะไรเลย ถู ถู ถูถูถู
The cable car departs from the Cornalin Tunnel,
ไม่เห็น อะไรเลยครับ ไม่เห็น อะไรเลยจริงๆ
passes through the Rongpa Valley,
แต่มีความรู้สึกว่า
Tongo International Park,
ถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วเหมือนจะ
and finally to Fansipan Peak,
มี เหมือนเหมือนจะเจออะไรอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ดูเมฆแล้วมันเป็นเมฆ
the roof of Indochina,
จริงๆเนาะ
at an altitude of three thousand one hundred forty-three meters.
มันไม่ใช่หมอกแล้ว ครับ มันเป็นหมอกหนาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้าง
Thank you,
บนกันครับ
and we hope you enjoy an unforgettable
เราก็ขึ้นกระเช้ามาถึงชั้นบนแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นแบบเหมือนแกลเลอรี่นะครับ ให้เราดูรูปเนาะ แล้วเราก็ต้องเดินไปหารถรางอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อขึ้นไปบนยอดภูเขา ตอนนี้ก็เดินงงๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปยังไง น่าจะต้องทางนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองทะลุไปแล้วกัน ก็เป็นแกลเลอรี่ครับ ส่วนมากก็จัดแสดงพวกรูปรูปบนยอดเขาที่มีหิมะอย่างเงี้ยครับ ช่วงที่มีหิมะ ก็ แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ข้างล่างว่าหนาวแล้วขึ้นมาข้างบน โอ้โห เยือกครับ เยือกเย็นมากๆเลย นะครับ จะมีแกลเลอรี่ประมาณนี้เนาะ มีลิฟต์นะครับ มีลิฟต์ให้ขึ้น แล้วก็มีบันได เราเดินบันไดดีกว่า เดินเดินเดินขึ้นไป อืม โอ้โห เราขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเหมือนทะลุเมฆขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ให้เห็นยอดภูเขาอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็มาทะลุเมฆอีกครับ ทะลุเมฆทะลุหมอกอีก <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เรา ไป เข้ามาแล้วครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปตามลูกศรนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านอาหาร พวกอะไรขายเยอะแยะเลยเนาะ มีนงมีน้ำนะครับ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับ มีน้ำประมาณนี้ ก็โอเค เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมยืนแอบพักอยู่ในศาลเจ้านะครับ ก็มาเคารพ แล้วก็มาอาศัยความอบอุ่นในศาลเจ้าครับ ก็คือข้างนอกเนี่ย หนาวมากครับ หนาวมาก แล้วก็เย็นมากๆเลย โอ้โห เพื่อนๆจะเห็นว่าในทริปนี้ผมพูดคำว่าหนาวมากเยอะมากๆ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แล้วผมแบบไม่ได้เตรียมตัวมาครับ <laughs> รถไฟมาแล้ว ก็เดี๋ยวรอเขาออกก่อน นี่ ให้เขาไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ตั๋วนี้ ตั๋วจะได้มาแบบนี้นะครับ แนะนำให้เก็บไว้ดีๆ เพราะว่ามันต้องใช้สแกน มันจะมีเป็นบาร์โค้ดให้เราสแกนตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราต้องขึ้นแบบนี้ ผมก็ซื้อแบบงงๆ ซื้อหน้าตู้แบบงงๆ ก็คือซื้อแบบทุกอย่างที่เขาแนะนำมา ก็น่าจะต้องได้ใช้ทุกอย่างที่เขาแนะนำมาแหละ แต่ว่าเราไม่เอาบุฟเฟ่ต์ เราไม่กินอาหารข้างบนนะครับ น่าจะ น่าจะกินไม่ค่อยสนุกหรอก โอเค ไม่มีเขาถามเราอยู่ว่าเอาบุฟเฟ่ต์ไหม ก็ไม่เอาบุฟเฟ่ต์ อ่า รถไฟนะครับ โอ้โห เอียง สี่สิบห้า องศาเลยมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยครับเพื่อนๆ เอียงแบบนี้เลย อ่า เอ๊ะ ข้างล่าง อ่า ไปเรา ยืนครับผม โอ้โห ข้างในอุ่นครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้รถไฟกำลังขึ้นไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสูงแค่ไหน แต่ว่าแบบชันขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ชันเลย ชันมากเลย เราจะไปสัมผัสอากาศหนาวแบบขั้นสุดเลยนะครับ ก็น่าจะครั้งแรกในชีวิตของพวกเราสองคน <laughs> ที่เป็นเด็กน้อยตาดำๆจากบ้านนอกนะครับผม <laughs> นี่ครับ วิวก็ประมาณนี้เลย ให้เพื่อนๆดู ไอ้ท่านอื่นเขาใส่เสื้อนะครับ <laughs> แต่เราเป็นเสื้อแบบธรรมดามากๆเลย <laughs> ค่อนข้างที่จะหนาว อ๋อมีบีบแตรด้วยครับ โอเคครับ เราก็ขึ้นมาถึงจุด สูงสุดของที่นี่แล้วนะครับ นั่นก็คือยอดเขาฟานซีฟันครับ ก็ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรครับผม โอ้ขึ้นนี่มานิดหน่อยก็หอบแล้ว นะครับ ก็คนค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ก็จะมีเป็นแลนด์มาร์คที่เราต้องถ่ายรูปก็คือ อ่า มีชูธงเวียดนามนะครับ แล้วก็ มีไอ้แหลมๆตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆมองดูข้างล่างนะครับ มองแทบไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย แต่ว่าขึ้นมาข้างบนผมว่ามันอุ่นกว่าข้างล่างนะ อุ่นกว่าชั้นเมื่อกี้เยอะเลย ก็เดี๋ยวพาไปวนดูตรงนู้นแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอพาไปวนดูหน่อยแล้วกัน เพื่อนๆสังเกตดูแว่นตาผมนะครับ เป็นแว่น multi-coat เนาะ ก็คือมันปรับปรับความเข้มตาม ยู วี ครับ ยู วี แบบ โอ้โหเยอะมากครับ แว่นตานี้เป็นแว่นตากันแดดเลย เฮ้ <laughs> ต้นไม้อันนี้ก็ยังอุตส่าห์ขึ้นมาบนที่สูงๆเนาะ แต่ว่าใบมันก็จะแปลกๆหน่อย ดูทรหดมากๆเลย จริงๆก็อยากจะปีนนะ อ่า นี่ครับผมเห็นเวียดนามผมไหมนี่ นี่คือ แลนด์มาร์คของเขาครับ เย้ ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้ว โอ้โห เป็นการเดินทางที่สุดแสนทรหดสำหรับตัวผมมากๆเลยนะครับ วันแรกของเราเนาะก็คือเลิกงานมาปุ๊บขึ้นรถที่หมอชิดอ่ารถหมด ต้องต่อรถ ข้ามมาฝั่ง ไอ้ถึงหนองคายปุ๊บเอ้ยอุดรปุ๊บข้ามมาฝั่งเวียงจันทน์ก็ขึ้นรถนอน แล้วก็เดินทางบนรถนอนบน sleeping bus จากเวียงจันทน์มาฮานอย ประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงแล้วกัน เพราะว่าเราขึ้นรถประมาณห้าโมงครึ่งเรามาถึงประมาณหกโมงนิดๆนะครับ เป็นหนึ่งวันเต็มๆเลย แล้วก็นอนฮานอยคืนหนึ่ง แล้วก็นั่งรถมาซาปา เราจะนอนที่ซาปาสองคืนนะครับ แต่ว่าเพิ่งผ่านไปได้คืนหนึ่งเนาะแต่ว่านี่คือวันที่เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับยอดเขาฟานซีฟันความสูงเหนือระดับน้ำทะเล สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีใจมากๆ โอเคครับ หลังจากที่ลงมาจากยอดเขาฟานซีฟันนะครับ ผมก็มาแวะที่คาเฟ่เนาะ นี่ที่เป็น รูปมือแบบนี้ อ่า แฟนผมเขาชอบมาก ก็คือตรงนี้เนี่ยต้องเป็นไฮไลท์เลย ไม่มาไม่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องมา แต่ว่าเสียดายมากๆครับ วันที่เรามามันไม่เห็นวิวอะไรเลย มีแต่หมอกครับเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ มีแต่หมอก แต่ว่ามีที่ถ่ายรูป เยอะมากๆเลยเนาะ ถ้าบรรยากาศไม่เป็นแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะได้ภาพเยอะเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวถ้าเสร็จจากตรงนี้ก็คงต้องไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ไปพักผ่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย โอ้โห การแบบการเที่ยวแบบหนักหน่วงมากๆเลยครับสำหรับเรา เรายังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็ตั้งแต่ออกมาเมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้กลับที่พักเลยนะครับ ก็เดินเที่ยวเดินถ่ายรูปเล่นนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ จัตุรัสเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าหมอกเนี่ยลงมาแบบโอ้โหหนาแบบตลอดทั้งวันเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมไปหาของกินก่อนนะ ทีนี้หาของกินจริงๆแล้ว ไป ไปหาของกินกันครับ ได้อาหารเย็นกันแล้วนะครับ ก็อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องหาอะไรร้อนๆนะครับผม ก็ได้มาเป็นฮอตพอตแซลมอนเนาะ เป็น แซลมอนหม้อไฟนะครับผม ก็นี่ครับ ก็จะเป็นหม้อไฟแบบนี้ แล้วก็จะมีปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็จะมี มีผัก แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มบอกว่ารสเด็ดมากๆเลยนะครับ นี่ น้ำจิ้มของเขารสค่อนข้างเด็ดมากๆเลย ก็โอเค ใน อี พี นี้คงน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินเสร็จก็คงเข้าที่พักกันเนาะ วันนี้ของเรานะครับ อี พี นี้ของเราก็คือผมออกจากห้องพักเนาะ แล้วก็ขึ้นไปบนยอดเขาฟานซีปันนะครับ แล้วก็ลงมาไปเดินถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ ถ้าคนที่อยากจะมาเที่ยวซาปาผมแนะนำว่า สามวันสองคืนอ่ะ กำ- กำลังพอดีเนาะ ก็อาจจะเก็บได้ไม่ครบนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วผมไม่ได้มาเก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมมาเพื่อให้ได้รู้มาเพื่อให้ได้เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอยากจะมาอีกครั้งที่สองไหมก็น่าจะมาแน่นอนครับ ก็คงต้องหาข้อมูลให้มันแน่นกว่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยโจทย์หลักของเราเลยก็คือเป็นการเดินทางนะครับ ก็คือนั่งรถนอนจากเวียงจันทร์มาฮานอย แล้วก็มาให้ถึง ยอดเขาฟานซีปันในครั้งนี้ครับผม ก็โอเคครับ บ๊ายบายไปด้วยหม้อไฟร้อนๆแบบนี้กินในอากาศหนาวๆนะครับ อยากบอกว่าสุดยอดมากๆครับ โอเคครับ ลาไปแล้วครับผม